อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้าทั้งหลาย ผู้กำลังเผชิญกับความเจ็บป่วย และความทุกข์ทรมานในใจ จงฟังเถิด ความทุกข์ที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่นั้น แท้จริงแล้วมันมีอยู่สองส่วน เหมือนลูกศรสองดอก ลูกศรดอกแรก คือความเจ็บปวดทางกาย ความปวด ความเมื่อย ความอ่อนเพลีย ลูกศรดอกนี้ มันถูกยิงมาตามเหตุปัจจัยของร่างกาย ซึ่งหลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ลูกศรดอกที่สองน่ากลัวยิ่งกว่านัก เพราะมันเป็นลูกศรที่เจ้าหยิบขึ้นมายิงซ้ำเข้าที่หัวใจของตัวเอง มันคือความกลัว ความกังวล ความโกรธ ความน้อยใจ ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายที่วิ่งวนอยู่ในหัวของเจ้า ความรู้สึกทุรนทรายในใจทั้งหมดนี้ คือลูกศรดอกที่สอง เปรียบเหมือนการหกล้ม ความเจ็บที่กายคือลูกศรดอกแรก แต่การคร่ำครวญโทษโชคชะตา นั่นคือลูกศรดอกที่สอง ที่เจ้าทำร้ายตัวเอง เป้าหมายของเรา คือการฝึกฝนจิตใจ ให้หยุดยิงลูกศรดอกที่สองเข้าใส่ตัวเอง ให้ป่วยแต่เพียงร่างกาย แต่หัวใจของเจ้านั้นไม่ต้องป่วยตามไปด้วย จงเรียนรู้ที่จะวางลูกศรในใจนี้ลง แล้วเจ้าจะพบว่า ภาระที่หนักอึ้งที่สุด ได้ถูกยกออกไปแล้ว